คาบที่3แล้วนะคะคาบสุดท้ายของตอนเช้านะ เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ จะต่อจากเรื่องเมื่อวานนะคะเป็นเรื่องของ
ไปงานใช่ไหมครับ
อักษรไทยนักเรียนครูยังไม่ได้พูดเลยยังไม่ได้บอกให้ทำใบงานเลยให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ ดูในหน้าจอของตัวเองก่อน คราวนี้นะคะให้นักเรียนมาฝึกอ่านคำนะคะอ่านคำในอักษรไทยนะ คำนี้นะคะเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นนะคะเป็นอักษรสูงนะเราจะอ่านคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงก่อนนะคะ อักษรไทยมีทั้งหมด3หมู่นะคะมีอักษรสูงอักษรกลางแล้วก็อักษรต่ำนะเดี๋ยวเรามาดูอักษรสูงก่อนนะคะ คำแรกให้นักเรียนอ่านตามนะคะไข่ขาว
ไข่ขาว
แข็งขัน
แข็งขัน
หอมหวน
หอม
หอมหวน
หอมหวน
ฉะฉาน
ฉะฉาน
ถือสา
ถือสา
ผ่องใส
ผ่องใส
ฝ่าฝืน
ฝ่าฝืน
ศีรษะ
ศีรษะ
สะสม
สะสม
ใครทำเสียงเนี่ย เสียหาย
เสียหาย
ถ่ายผอม ฝากขาย
ฝาก
เมื่อกี้เป็นอักษรสูงนะคะคราวนี้เรามาดูในอักษรกลาง ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ
เจื้อยแจ้ว
เจื้อยแจ้ว
โดดเด่น
โดดเด่น
ดักแด้
ดักแด้
เบิกบาน
เบิกบานเบิกบาน
เบียดเบียน
เบียดเบียน เบียดเบียน
ปกป้อง
ปกป้อง ปกป้อง
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ตะกอน
โมมะ อุดม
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 อิ่มเอิบ
อิ่มเอิบ
ใบเตย
ใบเตย
อ่ะอักษรสูงอักษรกลางไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของอักษรต่ำนะคะ ละคร
ละคร
รูปร่าง
รูปร่าง
คะน้า
คะ
คะน้า
คะ
ฟูมไฟ
ฟูมไฟ
ทดแทน
ทดแทน
พวกพ้อง
พวก
งัวเงีย
งัว
ชีวิต
ชีวิต
ธงชาติ
ธงชาติ
มุ่งมั่น
มั่น
ชนชาติ
ชนชาติ
รถยนต์
รถยนต์
อ่ะคราวนี้เมื่อกี้ได้อ่านคำนะคะ ของอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำไปแล้ว คราวนี้ให้นักเรียนมาเรียนรู้ความหมายของคำนะคะคำต่อไปนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนฟังนะคะ ทุกคนปิดไมค์แล้วก็ฟังนะ อ่ะ ความหมายของคำว่าแข็งขันนะคะ หมายถึงขยันไม่ย่อท้อนะคะ เอาจริงเอาจังมีกำลังมากนะ ต่อมาคำว่างัวเงีย
งัวเงีย
หมายถึงอาการที่คนเพิ่งตื่นนอนยังง่วงอยู่นะคะ ความหมายของงัวเงียนะต่อมาเจ้ยแจ้วเจ้ยแจ้วเนี่ยหมายถึงมีเสียงไพเราะนะคะ ทอดยาวติดต่อเรื่อยติดต่อเรื่อยไปไม่ขาดระยะนะคะคำว่าเจ้ยแจ้ว ต่อมาคำว่าฉะฉาน ฉะฉานหมายถึงอาการที่พูดชัดถ้อยชัดคำนะคะ ทดแทนคำว่าทดแทนหมายถึงการตอบแทนนั่นเอง เบียดเบียน เบียดเบียนหมายถึงทำให้เดือดร้อนนะคะ เบียดเบียนผู้อื่นนะคะ คือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนั่นเอง พวกพ้องนะคะ พวกพ้องเนี่ยหมายถึงหมู่ญาติเพื่อนฝูงนะคะ ฟูมฟายคำว่าฟูมฟายหมายถึงอาการที่มีน้ำตานองหน้านะคะ ก็คือการร้องไห้นั่นเอง ร้องไห้ฟูมฟาย มุ่งมั่น มุ่งมั่นหมายถึงตั้งใจอย่างแน่วแน่นะคะ ก็คือ เราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เราจะต้องมุ่งมั่นในการทำสิ่งนั้นก็คือการตั้งใจนั่นเอง สะสมนะคะ สะสมหมายถึงรวบรวมให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเป็นการฝึกอ่านประโยคนะคะ เดี๋ยว ออกัสเลขที่4ออกัส
ครับ
ออกัสอ่านประโยคนี้ครับประโยคแรก
เด็กๆช่วยกันทำงาน
ยัง
อย่างขยัน
ไม่ใช่
อย่าง
อย่างไร
ร้อย อ่ะ
ขอแอะ
อย่าง
ขอแองอ
แข็งขันพูดอีก
อย่างแข็งขัน
นะคะเด็กๆช่วยกันทำงานอย่างแข็งขันนะคะคำว่าแข็งขันคำนี้นะมาจากความหมายก็คือการร่วมมือร่วมใจกันนะคะทำให้สิ่งนั้นไปประสบความสำเร็จนั่นเองต่อมา
ดูก่อนแล้ว
อ่านต่อ อ่านต่อ
สตัง สตังอ่านประโยคนี้ครับ
ไม่ใช่เหรอ
สตัง
สตังเป็นผู้หญิงนะคะครู
ครูพูดผิด
เราควรพูดจาให้
เอาอ่านดังๆ เปิดไมค์ยัง อ่านเลย
เราควรพูดจาให้
ฉะฉาน
ฉะฉานเมื่ออยู่ในที่ประชุม
ในที่ชุมชน เราควรพูดจาให้ฉะฉานนะคะเมื่ออยู่ในที่ชุมชนนะประโยคนี้นะคะเนี่ยภาพในภาพนะคะเขากำลังประชุมกันอยู่นะมีผู้นำหมู่บ้านหรือ
ที่คน
ผู้ที่มียศใหญ่กว่าเรานะคะมาประชุมแล้วเวลาเราออกความคิดเห็นนะคะเราก็พูดยกมือพูดจาให้ฉะฉานเพื่อให้เขาเข้าใจในความหมายของที่เราพูดนะคะต่อมา เจ้านายอ่านประโยคนี้ค่ะ
น้องร้องไห้ฟูมฟายครับ
น้องร้องไห้ฟูมฟายนะคะ ต่อมา ใครอีกที่ครูยังไม่เคยเรียก ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นประโยคนี้
นกร้องเจี๊ยวจ๊าว
ไม่ใช่เจียวจ้าว
ตอนเช้า
คำนี้อ่านว่าอะไรไม่ใช่เจียวจ้าวเนี่ย นกร้อง จอเอื้อยยอด
เช้า
อ่ะ ประโยคนี้นะคะ นกร้องเจื้อยแจ้วตอนเช้านะคะ นกร้องเจื้อยแจ้ว นับดาว นับดาวประโยคนี้ค่ะ
ผู้ที่ดีตอน
ต้อง
แทนพระคุณของคุณพ่อแม่
อ่ะลูกที่ดีนะคะ ต้องทดแทนพระคุณของพระคุณพ่อแม่นะคะ ต่อมา นรา Thip นรา Thip
ทุกคนตอน มีความ มุ่งมั่นในการทำงาน
เหมือนนรา Thip ไม่ได้ยินเสียงครูเลย อ่ะประโยคสุดท้ายนะคะ ทุกคนต้องมีความมุ่งมั่นในการทำงานนะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะฝึกอ่านประโยคนะคะ ต่อไปนะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ฝึกทำข้อสอบต่อไปนี้นะคะ อ่ะดูตามหน้าจอครูก่อนยังไม่ให้เปิดในใบงานนะคะ มาดูข้อที่หนึ่ง พยัญชนะที่อยู่ในอักษรกลางหนึ่งตัว ตัวอะไรก็ได้ค่ะ นักเรียนคิดว่า
ขอไข่ค่ะ
เป็นตัวอะไร มันมีหลายตัวนะอักษรกลาง
ขอ กอไก่ครับ
ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนคนอื่นก็ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของครูนะคะอ่ะ
ขอไข่ค่ะ
ครูใส่กอไก่ เพราะว่านะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัวนะคะ คือกอไก่จอจานตชดาตปตักนะคะ
ดอเด็กค่ะ
ดอเด็กตอเต่าบอใบไม้ปอปลาแล้วก็ออ่าง นะคะ อันนี้คือตัวอย่างของครูนะ
เอา เด็กค่ะ
ต่อมาข้อที่สองค่ะ พยัญชนะไทยที่อยู่ในหมู่เดียวกับสอเสือ หมู่เดียวกับสอเสือสอเสือเป็นอักษรอะไร สอเสือเป็นอักษรอะไรคะ
สอนเลย
สอนสูงค่ะ
สอเสือเป็นอักษรสูง
ศูนย์
เพราะฉะนั้นเขาให้ เลือกที่อยู่ในหมู่เดียวกันกับอักษรสูงนะคะ เป็นตัวอะไรก็ได้นะ
กลางกับลง หอ
ไหนยกตัวอย่างมาซิเป็นตัวอะไร
ฮอนกฮูกค่ะ
สอสลาได้ไหม
เดี๋ยวฮอนกฮูกเป็นอักษรต่ำ
มาค่ะ อ๋อ
หนูต้องไปดูในอักษรสูงนะว่ามีตัวอะไรบ้าง เพราะว่าสอเสือที่เขากำหนดให้มาเป็นอักษรสูงนะคะ เขาให้ พยัญชนะที่อยู่หมู่เดียวกับสอเสือ ไปดูเฉลยนะคะ ครูยกตัวอย่างหอหีบนะคะ เพราะว่า หอหีบเนี่ย
ค่ะ
เป็นอักษรสูงนะคะ ที่อยู่ในหมู่เดียวกันกับสอเสือ นักเรียน
ย่าเคยไปอู่ประจิป่ะ
ถ้ายังไม่ได้พูดอ่ะ นักเรียนปิดไมค์ให้ครูหน่อยได้ไหมอ่ะ
เคยไปอู่ประจิป่ะ
ภาคสี่นะครับ
อะไรนะลูก
ปีนักชนนประทุมผู้การสืบสวนภาคสี่
เคยไปอู่ประจิตป่ะ
ไม่เคยค่ะ
เข้าไป
อุ้ยนักเรียนเมื่อกี้เสียงทีวีดังมากเลยอ่ะ อักษรสูงนะคะ มีทั้งหมด 11 ตัว คือขอไข่ขอขวดชอชิงทอฐานทอถุงฝอฝา ผอพึ่งฝอฝาสอสลาสอฤาษีสอเสือแล้วก็หอหีบนะคะ อันนี้คือการยกตัวอย่างนักเรียนไม่สับ ไม่ต้องเขียนเป็นหอหีบก็ได้เปลี่ยนเป็นถอถุงก็ได้ถอฐานก็ได้ชอชิงก็ได้นะคะ แต่ขอให้อยู่ในหมู่เดียวของอักษรหมู่เดียวกันที่อยู่ในอักษรสูงนะคะ ต่อมาข้อที่3ค่ะพอพานเป็นอักษรต่ำเหมือนกับอะไร เหมือนกับอะไรเอ่ย
ชอช้าง
พอพานกับอะไร
กอไก่ครับ กอไก่ค่ะ
นี่เขา
พอพาน
พอสำเภา
พอสำเภาเมื่อกี้มันเป็นอักษร พอสำเภาเป็นอักษรอะไร
พอพัน
คอควายครับ
พอควายค่ะ
อ๋อมันอยู่ในอักษรต่ำเหมือนกันโอเค พอพานเป็นอักษรต่ำเหมือนกับได้ทุกตัวเลยนะคะ ที่อยู่ในอักษรต่ำนะ อันนี้เขายกตัวอย่างฟอฟันนะคะ ยกตัวอย่างฟอฟันมาให้ เพราะว่าฟอฟันก็อยู่ในอักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัวเลยนะคะ เยอะมาก นักเรียนไม่ สามารถไม่ต้องเขียนตามครูก็ได้ เอาเป็นยอหญิงทอทหารทอธงก็ได้นะคะ แทนฟอฟันตรงนี้นะคะ ต่อมาไปดูข้อที่ 4 ค่ะ คำว่าแยมมีอะไรเป็นพยัญชนะต้น
ม
กอไก่
คำว่าแยมนะคะ หนู
นะ
พยัญชนะต้นคือตัวที่ออกเสียงที่เราออกเสียงตัวสะกด
อ๋อแยมนี่แต่ของเราเป็น
แยมมีอะไรเป็นพยัญชนะต้นคะ
ยอยักษ์ค่ะ ยอยักษ์ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ยอยักษ์
ยอยักษ์
มันคือยอยักษ์นะคะ เพราะเวลาเราสะกดนะ เราจะสะกดว่ายอแอมอแยมนะคะ มันจะขึ้นตัวยอยักษ์ก่อน เพราะฉะนั้นยอยักษ์เป็นพยัญชนะต้นนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ยอยักษ์เป็นพยัญชนะต้นนะคะสระแอเป็นสระและมีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะคำว่าเมล็ดมีอะไรเป็นตัวสะกด อันนี้ถามหาตัวสะกดนะ ข้อเมื่อกี้ถามหาพยัญชนะ
ดอเด็กค่ะ
รอเด็ก
ดอเด็กครับ
นะคะเมล็ดนะคะ เวลาเราสะกดรอเอดอเล็ดนะ
เบาๆหนูเปิดไมค์
จอ
หนู
ก็ไปตอบอะไรอันนั้น
มีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ
ตออู
ต่อมา ข้อที่6ค่ะลุงชุม ผสมด้วยสระอะไรเหมือนกัน คราวนี้ถามหาสระนะ
สระอุ ครับ
ใช่แล้วค่ะมันคือสระอุนะคะลออุงอลุงชออุมอชุมเหมือนกันนะคะคือสระอุนั่นเองนะคะ ผสมด้วยสระอุเหมือนกัน ต่อมาข้อที่7ค่ะ นำสระอามาเติมในช่องว่างจะได้คำว่าอะไร
คุณครูครับ ข้อสี่ของไอคิว มันเขียนคำว่าแก้มครับ
อายค่ะ
แต่ทำไมของครูมันเขียนว่าแยมอะครับ
อาย
หนูครูให้ดูในหน้าจอก่อนนะครูยังไม่ได้ทำใบงานเลยครับ
I
ครูยังไม่ได้
อาย
ให้เปิดใบงานเลยนะ
ไอว่าไอวาย
มาดูข้อที่7ต่อนำสระอามาเติมในช่องว่างจะได้คำว่าอะไรคะ
อายครับ
มียออ่างเติมสระอาไปมียอยักษ์อยู่แล้วได้คำว่า
อันนี้เรา
อายนะคะ
อันนี้ภาษา
ให้เติมสระอาต่อมาข้อที่8ค่ะ
จออานอจาน
แยกส่วนประกอบของคำนะคะ คำว่าแสง สออะไรสระเป็นอะไรเอ่ยสระอะไรคะ
สระเอ
สระแอสอแอ
ครับ แร ครับ
งอแสงนะคะเติมสระแอลงไป ต่อมาข้อที่9เขียนรูปวรรณยุกต์โท
เปิด
ให้คำนี้มีความหมาย
ไม่ถูก
เติมไหม
เติมไม้โท
อะไรคือ
ไปแล้ว
ช้าง
คำนี้เป็นอะไร
ไม่ครับ
ช้างครับ
คำว่าช้าง
ช้างค่ะ
ใช่แล้วค่ะช้างนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีจมูก ยื่นยาวเรียกว่างวงนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่10ค่ะ
เราให้เปิด
เขียนอายุของนักเรียนด้วยตัวเลขไทยอันนี้อายุของเรา เท่าไหร่
อะไรอายุอะไรเลขอะไร
วันนี้
แปดค่ะ
เจ็ด
บางคน 7บางคน
แปด
แปดครับ
8นะคะเขียนอายุของตัวเองให้เป็นเลขไทยนะคะอันนี้ตัวอย่าง
รอ
คือ7ขวบนะคะ
ติดเขือ
อันนี้นักเรียนทำใบงานที่8ค่ะ
ได้ไหมอ่ะยังไม่เต็มอ่ะ นี่คืออะไร
อืม ได้
แม่พ่อเลือกไป
ไอ
นักเรียนเปิดไปใบงานที่8นะคะที่เป็นรูปลิงแล้วก็มีเส้นขอบล้อมรอบแบบนี้นะคะ
ค่ะ
จะคล้ายๆของครูที่ครูบอกเมื่อกี้เลย จะคล้ายๆกันถ้านักเรียน ไม่เข้าใจนะนักเรียนสามารถเปิด หนังสือหลักภาษาดูได้นะคะเพราะว่ามันจะมีแยกอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำให้อยู่นะ เมื่อกี้มีเพื่อนทักว่าข้อที่4ไม่เหมือนครูเพราะว่าข้อที่4ของครูที่ครูทำให้ดูเป็นคำว่าแยมแต่ข้อที่4ในใบงานจะเป็นคำว่าแก้มนะคะ แค่เปลี่ยนพยัญชนะแค่นั้นเอง สะกดยังไงพยัญชนะคืออะไรให้นักเรียนเขียนลงไปนะคะส่วนข้อที่10อันนี้เป็นให้นักเรียนเขียนเบอร์โทรศัพท์นะคะเบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครอง
จะเขียนของพ่อของแม่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เขียนของพ่อหรือของแม่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้ของผู้ปกครองของพ่อหรือของแม่ก็ได้เลือกมาหนึ่งคนค่ะ
เขียนแล้วค่ะ
อ่ะ ข้อที่หนึ่ง เขียนพยัญชนะที่อยู่ในอักษรกลางหนึ่งตัว อ่ะกอไก่ง่ายดี ข้อที่สอง เขียนพยัญชนะที่อยู่ในหมู่เดียวกับสอเสือ คือ หอหีบละกัน เพราะว่าเป็นอักษรสูงเหมือนกันหอหีบเป็นอักษรสูง พอพานเป็นอักษรต่ำเหมือนกับ ฟอฟัน
ฟอฟัน
จะคล้ายๆกับ10ข้อเมื่อกี้นะคะแต่จะมีบางข้อที่เปลี่ยนนิดนึง นั่นเนี่ยจะต้องอ่านโจทย์ให้ดีๆมาดูข้อที่4ข้อนี้ เขาถามหาพยัญชนะ คำว่าแก้มมีอะไรเป็นพยัญชนะต้นคะเราสะกดเวลาเราสะกด คืออะไร
กอไก่ค่ะกอไก่ค่ะ
กอไก่ เวลาเราสะกดเราจะออกเสียงกอก่อนนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้พยัญชนะต้นคือกอไก่ คำว่าคลอง มีอะไรเป็นตัวสะกด
งองูค่ะ
งองู เริ่มเก่งแล้วได้แล้วเนี่ยภาษาไทยเนี่ย ข้อที่6นะคะ ยุงกับรุ้ง ผสมด้วยสระอะไรเหมือนกัน
ค่ะสระอุค่ะ
สระอุ สระอุให้นักเรียนเขียนข้างล่างเส้นนะ ครูเขียนไม่ได้อีกแล้วเพราะว่ามันเป็นสระอุ ครูเขียนอุแล้วกัน แต่ว่าเวลานักเรียนเขียนนักเรียนไม่ต้องเขียนออ่างเหมือนครูนะ ให้นักเรียนเขียนสระอุไว้ตรงข้างล่างเส้นนะคะ
ไม่ต้องเขียนเหมือนครูใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ต้องเขียนเหมือนครู ให้นักเรียนเติมสระอุอย่างเดียวเลย ต่อมาข้อที่7ค่ะ
โอ้มีขนมให้กินด้วย ไปแล้ว
ข้อที่7นะคะนำสระอามาเติม ลงในช่องว่างจะได้คำว่าอะไร
จานครับ
คำว่าจาน ใช่ คำว่าจาน
เนี่ย หัด เออ
ครูขยับได้
<laughs>
ตั้ง
อ่ะแยกส่วนประกอบของคำนะคะคำว่าหลอดพยัญชนะต้นคือ
หอหีบค่ะ
นักเรียน
หอหีบกะลอลิงครับ
เดี๋ยวครูขออธิบายเพิ่มเติมนะคะครูขออธิบายเพิ่มเติมเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเหมือนคล้ายๆกับคำว่าคลองหรือคล้องเนี่ยแหละมันจะมีคำที่มันพยัญชนะมันคล้อง มันเป็นคำผสมนะคะ คำนี้นะคะ นักเรียนใครร้องเพลงเอ่ย คำว่าหลอดนะคะ มันเป็นคำควบนะคะเวลาเราออกเสียงเราจะออกเสียงหอรอ หอรออดอหลอดเพราะฉะนั้นคำนี้ มันเป็นคำควบนะคะหอหีบกับลอลิงมันเป็นพยัญชนะต้นนะ เวลามันออกเสียงมันจะออกเสียงพร้อมกันนะคะคำนี้นะคะให้เราใส่หอหีบลอลิง สระอะไรคะสระอะไร
อค่ะ
สระอ ให้นักเรียนเขียนออ่างก็ได้หรือว่าเป็นออ่างตัวเดียวก็ได้หรือออก็ได้
สะกดด้วยอะไร สะกด
สระอออ่างตัวเดียวก็ได้ อันนี้ครูจะเขียนเหมือนคำอ่านเลยนะคะ ตัวสะกดคืออะไร
เด็กค่ะ เด็กค่ะ
นักเรียนใครอารมณ์ดีจังเลยร้องเพลง
ไม่รู้ค่ะเนี่ย โอ้ยจริงๆหนูก็ร้องเพลงค่ะแต่หนูปิดไมค์
นักเรียน
ใครล่ะ ใครร้องอ่ะ
มาดูข้อที่9เขียนรูปวรรณยุกต์นะคะวรรณยุกต์โทให้คำนี้มีความหมายเติมไม้โทลงไปจะเป็นอะไรคะคำว่าอะไร
น้องสาวค่ะ
น้องสาว
น้องสาวค่ะ
นะคะ ใช่แล้ว
เขียนไม้โทลงไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเติมไม้โทลงไปตรงงอหนู คราวนี้
ครูคะ
ข้อสุดท้ายนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ
เสร็จแล้วหนูระบายสีเลยนะคะ
นักเรียนฟังครูก่อนค่ะ ครูยังอธิบายไม่เสร็จเลยอ่ะ พอนักเรียนเดี๋ยวนี้นักเรียนรู้แล้วไงว่าเรียนเสร็จจะต้องทำใบงานนักเรียนไม่ฟังครูเลยอ่ะ ฟังครูอธิบายก่อนสิคะ
ตอนป .1
ข้อที่10นะ ให้นักเรียนเขียนเบอร์โทรของผู้ปกครองนะคะ เป็นพ่อเป็นแม่ หรือว่าเป็นของใครก็ได้นะคะ ที่นักเรียนอยู่ด้วยตอนนี้นะคะ เขียนมา1เบอร์นะ
ของตัวเองได้ไหมคะ
ให้เป็นตัวเลขไทยเท่านั้นนะคะ ใครมีเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองเขียนได้เลยค่ะ เป็นเขียนเป็นเลขไทยเท่านั้นนะคะ นักเรียนถ้าทำเสร็จแล้วนะ ให้นักเรียนระบายสีแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเหมือนเดิมนะคะ